สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ เราก็มา กับอสมนะ FC
อสมไหม
อสมนะครับ ที่เพิ่น รู้จักนะ
มา
เรามากับอสมนะ FC ทุกท่านเรามาถึงอีกบ้านอีกหนึ่งหลังนะฮะ ซึ่งของเต็มหลังรถเราเลยนะ FC นะครับ เดี๋ยวเราไปสวัสดีทักทายเพิ่นก่อน สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีสบายดี เฮ็ดหยังแล้วเนาะนี่ โอ้พี่น้อง
อืม
ก็เป็นนักแสดงนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ
ได้หยังกินแรงนี่
โอ้ยเนื้อหมูอันนี้ตา
โอ้เนื้อหมูเนาะเพิ่นตากเนื้อหมูไว้เทิงพุ่นพี่น้องเลย
นำ มอบให้กับ
อันนี้เพิ่นก็สิเตรียม
พิตปรือ
ฮะ
หมอกเราไอ้พิตปรือ
ในบ้านเฮาในที่เสลือนไปนะ
ว่าบุยจักปืนตามเมื่อวุยเลยตามเมื่อนะไก่นะ
โอเค
นะเดี๋ยวนี้จะไหนไก่
อันนี้บ้านห้วยกอกเนาะบ้านห้วยกอกนะพี่
ฮะ ไปเลยครับเจ๊ไปเลยครับ
ทานเลยไหม
เจ๊
เที่ยงแล้ว
ฮะ
อันนี้อายบอกขี้อายบอกล้านบอกหรือว่าจะได
ลูกนี่แล้ว
ลูกบอก
โอ้
โอ้
ธรรมดาครับ
คือบ้าน
ยายอะไรเนี่ยใช่ไหม
อันซื้อหยังครับนี่
ชื่อยังครับ
เอาเบอร์อะไรกว่าไปรัก
เอาชื่อเล่นคือ
ซื้
ชื่อเล่นอะไร
อเล่นก็ได้ คุณแม่หยังเนาะ
คุณแม่
ในวันนา
เมวันนา
คุณแม่วันนา
บ้านห้วยกอก
บ้านหนองเค็ม
น้องเค็ม
บ้านน้องเข็ม
นะครับผมพื้นที่อีสานกุสุมานสกลนครนะ FC
คุณแม่อยู่จะคนนี่
นะ
อยู่กัน5 คน
อยู่
5 คน
ห้าคนแล้วบอกเฮือนหลังนี้นะ
ครับผม
โอ้
เจ๊แล้วมาไอ้เจ๊ไปเอิร์ดไหมฮะเอิร์ด
ห้าคนแล้วบอก
เอาเข้าไปเลย
มีไผแน่ครับอยู่นำกันนี่
ตอบหรือไปเอิร์ดดงหลังไหนสิ
เออ
ไอ้เจ๊เห็นไหม มีป้ามีพี่สาวของแฟนของใหม่
นี่
ของอายักษ์
ฮะพี่สาวของสามีของแฟน เออแกไม่มีครอบครัวเนาะแกเป็น
สองสามครอบครัวเนาะ
พิการ
พิการ
ไม่ฮะ
พิการยังไงอะ
เราสั่นเราเป็นโรคสั่น
เป็นโรคสั่นบ่
เออแต่แกไม่มีครอบครัวไม่มีกันหรอวะเออืสาวแบบ
อ ม
สาวโสด
สาวโสด
อืมสาวโสด
โสด
แล้ว
แกบ่เลิกนะแกบ่เลิกแกเออ
โอ้พี่น้อง อยู่กันเท่าไหร่นะจะคนนะ
5 คน
ห้าคน
โอ้6 คน
หกคน
ลูกสี่
โอ
<laughs> ลูก้สี่คน
4 คน
อยู่อัน
แล้วแฟนเจ้าเด้
แฟนเราไปอันนั้นนะ
เฮ็ดงานหยัง
โอ้ยเฮ็ดงานอย่างเราบ่เคยไป
รับจ้างทั่วไป
เราก็ตะกี้ก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้ได้เฮ็ดแล้วเราเฒ่าแล้ว
มีที่ให้ที่หน้ามีผมนะถามว่ามีที่ให้ที่หน้าเพิ่นมีอยู่บ่
อืม
นี่พอบุญตาเออแต่กะ
นี่
ครับ
สาบูก็นั่นน่ะมีบิพอได้เฮ็ด
อื ม
มีพอที่จะกินเนาะ
กิน เออมีไร่สืองไร่นั่นน่ะพอตา
อ ม
อ๋อ
เจีย
ครับผม
เออ
ครับ
แกอย่าไปทำการทำงานกับไม่มีใคร
บัวด้วย
ไอ้ที่
เหลียวเบิ่งอันห้องน้ำมีอยู่บ่นี่
เป็นเหล้าครับ
ห้องน้ำมันก็สุดเลย
มี
ห้องน้ำเขา
โอ้พาไปเบิ่งได้บ่ห้องน้ำนะ
ห้องน้ำ ก็แป๊บ
พาไปเบิ่งแน่
ต้องมาประตับบุญ
เอากดจะว่ามีอุดกาตัง
ใหม่ มาแล้วอ้อม
เอา
จ้านี่น่ะ
ไปนี่ก็ได้นี่ลัดนี่เอา
อุดกาตังละติ้งเด้อ
เดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำที่ใช้กัน5-6 คนนี่ ใช้เดี๋ยวนี้ห้องน้ำ
นี่เด้
ใช้
นี่ มันก็สุดแหละแต่ว่าใส่ห้องน้ำเอ้ยน้องเดี๋ยวนี้ค่ะ
ใช้
นี่ห้องน้ำ
นี่นะ
เออใส่หมด
ป๊าดเจ้า
แต่เดี๋ยวนี้ก็ใส่ห้องน้ำ
แบบนี้เจ้าก็ว่าเอิ้นห้องน้ำพี่น้อง
วันนี้ก็เรียกห้องน้ำไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่แจ้ไปเด้อ
เออ
เอ้ยอะไรตัวอะไรเอออะไร
อันนี้บอกพี่น้องที่ว่าอยู่น้ำกันนะเรียกพิการนะบอก โอ้
ที่อยู่น้ำเพิ่นนี่แหละเฮือนนี่แหละอะไรดูแลแล้วนี่
โอ้อันนี้บอกเอาสวัสดีครับผม อันคุณแม่ซื้อยังครับ
ตึงตึงอ่ะ รู้สมะ แต่ว่าน่ะ
ซื้อ
รู้สมะเด้อ เอออะไรแน่ตึงก็ไม่ได้
ดับไปดับไป
แม่ซอดเนาะเออ
นะ การค่ะคือ
พี่น้องเอ้ย แม่ซอดนะ
ที่ในห้องน้ำมาทุกเจออะไรทางโฮก็ได้น่ะ
โอ้ห้องน้ำ
ให้คนมีเงินโทรไปผู้สูงอายุดูแลผู้อันกัน
นี่พี่น้องเอ้ยสภาพห้องน้ำ โอ้บ่ได้เด้นี่เดี๋ยวห้องน้ำนี่มันก็เข้าบ่ได้แล้วบ่ได้ใช้แล้วพี่น้อง ก็ว่าซื่อๆซะห้องน้ำนี่บ่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าอันไปขอใส่กับญาติเนาะ ไปขอใส่กับผู้อื่น ห้องน้ำ เอ้ยอย่าเฮาบ่เคยเห็นคนบ่ เอาไปกินนะนี่เด้ หมาสวรรค์นะเคยได้ยินบ่ สูนี่
เงียบกิ๊บบ่นี่คือได้แล้วเอ้าบัดนี้
น้ำป้า
ห้องน้ำป้า
ยาย
อ๋อใน
ไปข้างๆค่ะ
มันไหนแดไปกับเย้งสำรวจอะไรมันไหนกับเย้ง
อ๋อไป ขอใส่ห้องน้ำ
จักเส้นได้ไหนได้
ของคุณป้าเนาะ
เจ้าพ่อเจอ
เอ
เจ้าอะไรพ่อยูทูบเบอร์พี่ก่อนช่วยตัว
อ พี่น้องเอ้ย
อะไรเปทำความดีก่อนเราสลบ
แต่ว่า เฮือนเพิ่นนี่อยู่หาคนนี่เป็นโล่งๆเนาะกลางมุ้งนอนมุมไผ่มุมมันเอา
เราก็จำนำกัน
โอ้ พี่น้องเอ้ย
อะไรกันดึงสลบต้องตีอะไรตื้ออะไรอ้อนอะไรกันเนาะอ้อนสมเอ้ยให้สนายน่ะ
เฮ็ดจั่งใดละห้องน้ำเฮาบัดนี้เบิ่งห้องน้ำแล้ว
เดี๋ยวครับ
น่าสิบ่ไหว
จะเอาไปกับจะปรึกษาเนอะฉันไป
ห้องน้ำ
เอาไปมีผู้ใหญ่ใจดีกะ
มีเด็กน้อยบ่
จะดูขอบคุณ
ลูกจะมีจะคนเด็ก
ล่วงหน้า
น้อยผู้ใหญ่
พี่น้องเอ้ย ห้องน้ำเพิ่น โอ้อยากมีเงินมาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย นะอันนี้ก็เนาะอันนี้ก็ถ้าเกิดผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะประสงค์อยากจะนะครับออกค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะพวกเรายินดีนะครับมาทำห้องน้ำให้นะท่านผู้ชม นะครับอันนี้เป็นครอบครัวที่อยู่กัน5 คนแล้วก็มีคุณ พี่สาวที่พิการใน FC นะครับที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนาะแม้กระทั่งบอกชื่อตัวเองแกก็ยังบอกไม่ได้นะ FC ก็ถือว่า น่าสงสารอยู่พอสมควร นะครับ
เพิ่นไปใช้ไปเฮ็ดเวียกบ่เลยยังบ่
เราไปออก
เอาไปส่ง
อืม
แล้วเขาแต่ละมื้ออันพ่อกินอยู่บ่เฮ็ดหน้านะ
โอ้ยก็บ่พอเนาะใช้หนี้เขาจนหั่น
อืม
เฮ็ดหน้าก็ว่าง่ายเขาเฮ็ดหน้าเนี่ยเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่พอกิน
บ่พอกิน
บ่ควบเนาะบ่ฮอดบ่จุกันเนาะ
จุ
อืม
ซื้อกินแล้วบ่ตอนนี้หรือว่าหมดแล้ว
ซื้อแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ โอ้เหลืออีกตั้งหลายเดือนหมดแล้วเนาะข้าวหน้าปีนะ
นั่นหมดเลย
หมดดนแล้วบ่ข้าวนะ
โอ้ยก็บอกว่าโดนดอกก็ได้แค่เดือนนึงหั่นน่ะ
หมดประมาณเดือนกว่าแล้ว
อืม
ข้าวนาปีที่ทำเอาไว้เนี่ยหมดประมาณเดือนกว่าแล้วตอนนี้คือซื้อข้าวกินแล้วเนาะ
อืม
ซื้อแล้ว
แล้วบัดทีนี้ก็ต้องหาเงินรับจ้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวหาข้าวกินเนาะ
รับจ้าง
อืม
พี่น้องเลย
ลูกชายไปรับจ้างคู่มือนี่
ลูกชายไปรับจ้างก็พ่อ
ใช่หู พอได้ยิน
ลูกชายก็หูหนวกอีก
อืม
หูบนี้ยิน
นะครับ
โอ้พี่น้อง
เอา
อืมครับผม
เบื้องต้นเราก็ตอนนี้มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมาหลายดอกก็
คือ
เอาเสื้อผ้าเนาะ
คือมาสำรวจแล้วก็มีเสื้อผ้าติดรถมานำแล้วก็ข้าวสารเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวเสียมาแบ่งให้คุณแม่นะครับได้
ข้าวสารเล็กน้อยนะพอได้ อืม
ถ้าเกิดมีข้าวสารมีหยังมาอีกเดี๋ยวสิเอามาแบ่งให้เนาะ
ครับผม
เบื้องต้นนะซอยกันเท่านี้กันไปเอาไปเอาเสื้อผ้าไป
เดี๋ยวเราไปเอา แม่เปิดเบื้องต้นก่อนเนาะแม่เนาะ
พี่น้องเอ้ย อ้าวหอบลงมาข้างล่างนี่เลยปะ หอบให้เพิ่นมาเลือก โอ้ มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่พุ่นอีกเนาะ
เตียง
โอ้ครับครับโอเคโอเคเดี๋ยว เราไปเบิ้งไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอีกเทื่อนึง นะเบื้องต้น หำใส่ซองอยู่บ่นะ
ท่านในใจมาแต่อาบน้ำ
โอ้อย่าเอาปลาหำมาเด้ มันติดเหลืองเลย อ่ะพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าเนาะในคลิปถัดไปเนาะให้เพิ่นนะครับผมฝากไว้สำนี้สวัสดีครับผม